คิดว่าสิบ่มีก็มีสิเนาะ
นี่นี่คือเนื้อสันสีแบบใช้ได้เลยไหม เกลือฮิมาลายัน สเต็กเราครับพี่น้องสีเวลากลับที่นะจุบ นั่งให้กล้องดูหน่อย
นี่
อืมกลางย่าง
มันกลางซ่อม
น้ำองุ่นแดงน้ำองุ่นแดงตัวไปไหน
อ๋อ
ชิมดู กำลังแบบสวยมากฉ่ำสำหรับสายเนื้อ กะเพราแล้วครับข้าวสุกแล้วกินข้าวกันละ อือหือ มาแล้วครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่นครับพี่น้อง อี พี นี้กลับมาถึง เมือง อุดมไซนะครับพี่น้อง อยากกินอาหารไทย อยากมากอยากกินกะเพรา อยากกินกะเพราเนื้ออยากกินกะเพราหมูอยากกินกะเพราควายอะไรกะเพราเนื้ออย่างเงี้ยนะตอนนี้เรามาพักกันที่โรงแรมเก่าที่ก่อนที่เราจะไปเมืองเดียนเวียนฟูครับเนี่ยล้างรถมาดูรถโรงเรียนโอ้โห ล้างมาใหม่เอี่ยมเลยครับพี่น้องใช้ได้แล้วนะเดี๋ยวชวนตัวย่อย ไปตลาดแป๊บหนึ่งอยากกินผัดกะเพราอ่ะ ตรงนี้ที่โรงแรมนี่เขามีที่ให้ นั่งกินข้าวได้เดี๋ยวไปสวัสดีตัวย่อยก่อนคุณตัว
มาสบายดีสบายดี
มาดิ
ไปดิ
อะไรอ่ะ
ไปไปกินยังนี่
เอา
ไปกินยัง
กินกะเพราอ่ะ
กินกะเพราน่ะ
เออเอา
อ๋อไปไปไป
มา
ไป
ไปซื้อกะเพราไม่ได้ไปกินไปซื้อกะเพราซื้อเนื้อ
ไปซื้อเรื่องมากินน่ะ
อืม เราพักกันอยู่ที่นี่เอ้ยไม่ใช่ เราพักกันอยู่ที่นี่คืนละหนึ่งแสนแปดหมื่นกีบครับตอนนี้ตามอัตราแลกเปลี่ยนเหลือห้องสองร้อยกว่าบาทครับพี่น้องเตียงคู่นะจากปกติหกเจ็ดร้อยแต่ว่าเงินบาทมานอนตอนนี้เหลือถูกไม่แพง รถเราก็ล้างมาใหม่เอี่ยมเลยพี่น้องนี่ เดี๋ยวรีบไปเพราะว่าอยากจะ ได้กะเพรากับเนื้อ ผมอยากเนี่ยตรงนี้เขามีศาลาให้ทำกับข้าวได้ครับเมื่อกี้เราเอาต่อมานึ่งกินต่อกันแล้วได้นี่ นี่คิดไปคิดมาบอก จะออกไปข้างนอกก็อาจจะได้กินเฝอกินอะไรเงี้ยรู้สึก มันไม่ค่อยโล่งคอผมอยากจะกินกะเพราไข่ดาว สักอย่างอะไรเงี้ยไปดูตะละ
เอาลาลาที่บ่ไข่ดาวนี่
แล้วแต่ชอบ นี่ตัวบอกว่าตอนนี้ไม่ไม่หิวเท่าไหร่ไม่อยากนะเดี๋ยวคอยดูนะ
บ่หิวอีหลี
เออ ชวนชวนไปกินชวนไปทำเมนู เหนื่อยเขากินเขากินลาบมาเยอะ
ต้องกินหน่อยได้มื้อนี้
แล้วเมื่อกี้ตัวใหญ่ก็กินข้าวไปสองปั้นกินกับต่อ ก็เลยบอกไม่หิวแต่ว่าเดี๋ยวถ้าโรงเรียนทำเสร็จนะ เดี๋ยวถ้าเบิ้ง ไป
ต้องต้องกินหน่อยได้มื้อนี้นั่นเด้เหลือเด้
เออเออมันถ้าทำเยอะวันนี้ไม่อลังครับแต่ว่าเน้น อยากกินอาหารไทยอยากกินผัดกะเพราไทยอะไรอย่างเงี้ยไป ไปเดินตลาดกันไปซื้อเนื้อมาอย่างเดียว
เอาเอา โรงเรียนเอาเนื้อที่มันมีอันนั้นหน่อยนึงบ่ ติดกระดูกอ่อนต๊อบๆหน่อยนึงน่ะมีบ่
โลมอมีละผัดกะเพราเขาไม่กินแข็งอย่างนั้น
บ่มีน่ะ เอากระดูกอ่อนเด้
เห็นลูกเด่นไหมเนี่ยกล้องเนี่ย
ต๊อบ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 เห็นแล้วเนาะ
เห็นอยู่นะถ่ายด้านข้างอย่างนั้นอ้วนมากเลยนะต้องถ่ายอย่างนี้ให้เห็นเออ
นั่นน่ะอ๋อสนะ
เอออย่างนี้เลยสิ
บ่ยอมบ่นอีก
อุตส่าห์คำเมลท้องนะ
วันไหนหนึ่งก็แล้วตัวเป็นหมูน้องตัว เอามาน้ำกันเนาะก็ต้อง พัฒนาพุ่งไปน้ำกันตัว
อืม
โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ถ่ายข้างๆเลย
เสียพุ่งไปคนเดียวไป
ให้ตัวดีแล้วพ่อกลับไปตัว อันนี้เดี๋ยวแม่จะให้
เดี๋ยว แม่จะด่า
แม่จะด่าดิ
เดี๋ยวแม่จะให้เนาะ
แม่จะให้
กลับไปน้ำหนักลดโอ้แม่ให้เลยเด้
จังไหน มาหาโรงเรียนจังไหนคือผอมกลับบ้านนี่บ่
เออ แม่นแหละ
อืม
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ปีหน้าปีหน้านะดูลักษณะอย่างนี้น่าจะเก้าสิบขึ้นอ่ะ
เอาพนันกันบ่เอา
อ่ะ
พนันกันบ่ล่ะ
เท่าไหร่
พนันกันจะหาลังบ่
เก้าสิบห้าละ
บ่บ่บ่เดี๋ยวนี้
ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวนี้ประมาณโอ้บ่ได้สั่งดนเลยไป ประมาณแปดสิบสี่แปดสิบห้าเอา
แต่อ่า ปีหน้าร้อยแน่ร้อยไป
บ่ฮอดเอา
ยังข้าวเปียกลาบแกงโอ้ มีลาบแกงกันดิ
พนันกันได้ได้น้องที่เอาน้ำหนักอ่า
โอ้ ตัวแล้วมีแล้วมีจิ้นฟานน่ะ
เออมีอยู่หน่อยนึงดิ
เดี๋ยวทอดฟาน
มีอยู่หน่อยนึงดิ อ่าอ่าอันนะอาเซอร์เอาให้ อาเซอร์เอาให้แต่แต่อยู่ถึงดอยภูอันนาอาคาพุ่นน่ะ
อืม อืม บ้านนั้นนะแห้งๆเลยเดี๋ยวทอดกินกับข้าวสวยเดี๋ยวหุงข้าว มีผัดกระเพราพี่จะกินถ้าไม่มีผัดกระเพราพี่ก็เลิกยกเลิกคลิปนี้นะ เพราะว่าไม่อยากกินเมนูอื่นอยากกินผัดกระเพราอ่ะผัดกระเพราไข่ดาวอะไรเงี้ย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวน้องขอสัญญาก่อน
อ่า ว่า
อาจจะเดือนนี้เดือนเก้าเนาะเดือนเก้ากูทันเว้ย
อ่า
ปีหน้าเอ้า น้ำหนักน้องสีเหลือประมาณเจ็ดสิบ หกหาเจ็ดสิบแปดโล
พยายามจะเชื่อ
<laughs> พยายามจะเสียหมดเลย
เขาให้เฝอไปเวียดนามเขาให้เฝอแค่ถ้วยเนี่ยสำหรับผมว่าโอ้มันเยอะเยอะนะตัวบอกไม่พอกินบนนี่ <laughs> ไม่พอไม่พอกินบล่าตัวว่า
เอากินเฝือมันต้องใส่พลังงานหน่อยนึงมันพลังพลังงานข้าวเหนียวจะอีกหน่อยนึงนี่โอ้คัก
อืม อืม
อันนี้เนาะให้จะไหนชิจอยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะพี่น้องเหลืออีกสามเดือน น่าจะทะลุเก้าสิบเก้าสิบขึ้นอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปว่านั้นอย่าไปว่านั้น
อ๋อเดี๋ยวแม่จะให้เด้กินข้าวน้อย
โอ้ย ให้ก็บ่เป็นหยังไม่ว่าให้อภัย
คิดว่าจะมีไหมเวลาเนี้ยตัว
มี
ฮะ
มีอยู่
เอาอยากได้เนื้อ เนื้อสันก็ได้
โอ้เนื้อสั่นนี่อย่าว่ายากเลยเนื้อสั่นเด้อ
เนื้อวัว
เพราะว่าคันว่าเนื้อสั่นนี่ส่วนหลายต้องเป็นเสาๆจังสิได้คันว่าแรงๆอันนี้นี่
มันเนี่ยมันแนวที่
ยาก
ตอนเย็นๆอ่ะตอนเช้าๆเขาเก็บไปก่อนเขาเอาเนื้อที่ไม่ดีออกมาขายก่อน ตอนเย็นเขาถึงเอาของดีออกมาเพราะบางทีงั้นคนก็ซื้อของดีไปเดือแต่ของไม่ดี คนไทยเขาทำกันอย่างนี้
เออ มีโอกาสมีโอกาส มีโอกาสเป็นไปได้
เดี๋ยว แต่ว่ากระเพราจะมีขายหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
กะเพราไทยมี
กระเพราเนี่ยจะมีหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
มีกะเพรานะ
เพราะว่ามันเพราะว่าไม่มีใครขายผัดกะเพราแถวเนี้ย หรือว่ามีไหมมีร้านขายผัดกะเพราไหมแถวเนี้ยไม่ต้องไปทำอ่ะ เห็นมีแต่ร้านเฝอ
น้องว่ามันต้องมีเด้ คันเป็นอาหารอาหารร้านอาหารตามสั่งมันมีอยู่เด้ผัดกะเพราอย่างนะพออยู่แล้วก็กินอยู่
ไม่รู้อ่ะรู้
แต่ว่ามันก็จานน้อยๆมันกับโอ้คักสมอเฮ็ดเองเหรอไป
อ่ะเดี๋ยวจะซื้อเนื้อมา
ไปกินฝีมือลุงเด่นหน่อยอยากกินฝีมือลุงเด่น
เอาแล้วเมื่อกี้ว่าอิ่ม
เออเนาะ
เดี๋ยวมีซื้อเนื้อมากิโลหนึ่งทำที่เหลือทำสเต็ก ทำสเต็กครึ่งหนึ่งกะเพราครึ่งหนึ่ง
ตายแล้วเครือบำรุงเถอะวะ
อ่า แล้วก็ ทอดฟาน
อ่าอีกสองเดือนก็เกิดแล้วลูกเอ้ยสู้ๆ
โอเคฝนตกอีกสาล้างรถใหม่
นี่เบิ่งข้างหน้าทางหน่อยนึงตอนนี้ฝนกำลังตกเนาะ เดินทางนะโรงเรียนเนาะ
ตลาดเปิดไปเนาะตลาดโอเคโอเค อ่ะอาจจะเย็นๆหน่อยนะครับพี่น้องเพราะว่าผมเพิ่งคิดได้ว่าผมอยากกินอะไร แล้วว่าที่แรกจะออกมากินปิ้งเป็ด เลือดแปลงปิ้งแบ้ ก็รู้สึกว่า อยากจะ ไม่อยากจะออกไปมันหนักไปอะไรเงี้ยประมาณว่าจะอยากจะกินคิดถึงแบบฝนตกๆนี่คิดถึงบรรยากาศของกะเพรา สักจานหนึ่งกะเพราเนื้ออ่า หอมๆเนื้อนะมีพริกมีพริกไทยมีกระเพรามีไข่เจียวนะวันนี้มี ปิ้งฟานด้วยทอดฟานด้วยน่าจะแซ่บอยู่พี่น้องเอ๋ย มีอยู่เด้มีอยู่เด้ พรุ่งนี้จะพามานี่นะพรุ่งนี้จะทำซ่าให้ให้ ตัวเอ๋ยชิม
พักที่ตลาดแรงนะ
พรุ่งนี้ ตัวเองไปใช้ความสามารถไปหากะเพรามาให้ได้ก่อนไป
โอ้สบายกะเพราน่ะมี
ฮะมีบ่
มั่นใจว่ามีร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ใส่ก็มีกะเพรา
โอ้เด็กหน่อยขายของเมย ขายยังผู้ใดเนาะเก่งแท้ สบายดี ขายยังขายประเภทบ่
กล่องเท่าไหร่
กองเท่าใด กองสิบพันโอ้ กองสิบพันเอาอยู่นะเดี๋ยวมาเอาเด้อเด้อเดี๋ยวมาเอาเด้อไปซื้อซีนก่อนเด้อ มาซอยเล็กน้อยโอ้โหนี่เด้หมู กะเพราเนื้อกะเพราเนื้อตัวมุ่งหน้าหาเนื้อ หมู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  หมู ไม่มีเนื้อก็เป็นกะเพราหมูนี่สันนี่ไงเนื้อสันเนื้อสันเนื้อสัน
ไม่เหรอ
เนื้อสันซี่โครงสวยเดี๋ยวก่อนหาเนื้อวัวก่อนถ้าไม่มีเนื้อวัวมาเอาโอ้ซี่โครงสวยมาก
แน่นอน เนี่ย
แสงอาจจะน้อย
ยังโบราณ
เอามีแล้วบ่ เนื้อหมูเด้อ ค่ะขายมาเบิดมือแล้วเนาะ
เบิ่งซอกกะเพรากันเด้อ
นี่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 พ่อเนื้อแล้วพ่อเนื้อแล้วเนื้อสันนี่มาเนาะนี่หมู นี่เด้พี่น้องโอ้เนื้อสันอีหลีบอกแล้ว นี่มาดูหน่อย โอ้เนื้อเนื้อสันตัวนี้เนาะ โลเท่าไหร่ครับนี่
โลเท่าไหร่
แสนเอส
แสนสิบ
เนื้อสัน เอานี่แหละเอาเนื้อสันนี่แหละง่ายดีเอาเอาเอาโลนึงอะ โลโลแสนนี่มันได้ปะ แรงแล้ว บอกกินมาเบิร์ดกินสองคนหนึ่งไปพัดเอาไปพัดกะเพราดิ เอาเอาเอาโลนึง เอาโดยโอเคโดย โลหนึ่งโลหนึ่ง สเต็ก
แกงเส้นนี้ก็แซ่บไหม
มือสิ้นไม่แกงบ่ โอ้ไม่ค่ามือสมังไอรีปะ เอาเลยอีกแล้วบ่ เออเอาตัวโจ้ตังให้กระเป๋านี่ เนี่ยเดี๋ยวทำสเต็กด้วยครับพี่น้องผมมีพริกไทยดำเดี๋ยวทำสเต็กเนื้อสันบอกแล้วมาตอนเย็นมีเนื้อสันเตยไม่เชื่อว่า
มีได้เนี่ย
เสื้อโรงเรียนตัว เสื้อพ่อค้านะ มาแล้ววันนี้กระเพราลืมผัว กินแล้วลืมผัวด้วยตัวเยย
หืม
นี่อันนี้พริกจากดอยนี่ดู
ดีแล้ว
นี่ กระเพราสามพริกพริกขี้หนูสวน พริกแดงอันนี้พริกจากบนดอยเขาตากคนดอยขายเมื่อเช้าเมื่อวาน แล้วก็ เนื้อเรา ลุงเด่นพูดอะไรแล้วเป๊ะไหมตัว
สุดยอด คิดว่าสิบ่มีก็มีสิเนาะ
นี่นี่คือเนื้อสันสีแบบใช้ได้เลยไหม
สุดยอด
นี่เนื้อสันนอกครับกระเพราควาย
โอเค
เหมาะอันนี้นะ กระเพราเขามีกระเทียมพริก กระเพราบ้านตัวนี้จะหอมตอนนี้กำลังหุงข้าว อ่าข้าวหุงแล้วแป๊บเดียว ถ้าหุงข้าวเสร็จเราก็จะเอาเนื้อมาหั่นจะกินสเต็ก ไหมหรือว่าถ้าไม่กินสเต็กลุงเด่นจะทำแหนม คิดอะไรยังไง
แหนมแบบใด
ส้มงัวไหม
อ๋อเอาสเต็ก
เอาสเต็กวะ
แม่น
ได้บ่มักบ่มักส้มงัวมันบ่
ส้มงัวอะไรเนาะ แหนมงัวนี่นะ
อ่า
ดิบๆนะ
อ่า
มันสิส้มซะบ่
ก็ไม่ได้กินวันนี้กินพรุ่งนี้มาลืนอะไรไปติดรถไปอย่างเงี้ย ในบอกไม่หิว เมื่อกี้บอกเอออย่างแค่นี้คนหิว
อ้าวคันไว้ลุงเด่นเฮ็ดแล้วบ่กินกับ ก็สิเสียตัว
ถ้างั้นเดี๋ยวเอาสเต็กก็ไปเอาหม้อหม้อนั้นมาเดี๋ยวไปเอามีดพี่ก่อนเอามีดแล้วพี่เล่มหนึ่งก่อน
โอเค อันนี้มันละแซ่บนิ้วฟ้าเทวดาจนอยากลงมากินน้ำเนาะ
นี่ วันนี้ วันนี้โขดมาเบิดเลยไปน้องมึง
นี่เหรอ
เออไหม
อ้าว
เอาเอามีดอันเล็กเอามีดเอามีดอันเล็กมาด้วย น้อยๆนะไม่อยู่ที่ถังแก๊สนั่นแหละ ถืออยู่นั่นแหละจับอยู่นั่นแหละ
อืม
เออ ผงชิน ชินชี
ว้ากันน้อยเท่น้อยว่าเนาะ
ปัดกำไป โรงแรมมีคนจีนอยู่เยอะไง ตอนนี้เมื่อกี้เขาคุยกันอยู่คนจีนเงียบเลยเห็นคนไทยเอาเมนูมากินตรงเนี้ย
อืม
<laughs> คนจีนนั่งอยู่ข้างๆนี่แบบ อาจารย์จะเปิดร้านอาหารตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะแล่เมื่อกี้ถ้าซื้อซื้อเลือดมานะตัวเอง
เขาก็
เฮ็ดแกงแซ่บไปได้นี่
แหน
นี่เราจะปัดเอาเอ็นเพื่อมันออก วันนี้เราจะทำผัดกะเพราเนื้อไม่สับ เพราะว่ามันจะเสียงดังกับคนแถวนี้ เราจะเป็นกะเพราหั่นชิ้น นะใช้พริกที่ พริกที่ดูสามพริกอ่ะโอ้เขาคนจีนจะเหม็นหรือเปล่าวะ
แม่นยัง
เหม็นกับผัดกะเพรานี่จะกลิ่นแรงมากนะ
พริกผิวเนี่ยมันก็หอมแล้วเนาะ
ฮะ
หอมแล้วเนาะกะเพราลุงเด่นน่ะ
โอ้กลัว กลัวเขาออกมาดูแล้วพี่ชอบทำกับผัดกะเพราแล้วไฟลุกเลยนะ
อย่าเฮ็ดอันนั้น
ยากค่ะ
คณะไฟลุกนี่ ไม่รู้จักสั่นไม่รู้จักเธอเด้
เปล่าเลย บอกเป็นอย่างเขาไม่ได้เอาพาสปอร์ตไว้เนาะ
<laughs>
นี่กระเพราเนื้อเนาะกล้องมาดูใกล้ๆนิดนึงทีนี้
แหม
ไม่ต้องใกล้ขนาดนั้นก็ได้มาดูเนี่ยหาเนื้อมา สีนี่เนื้อสวยมากเนื้อควาย นี่ เนื้อควายจากเอ่อ เมืองอุดมไซ ประเทศลาวครับพี่น้องเนื้องามๆเลยอ่ะผมขอหั่นเนื้อแป๊บหนึ่ง ที่เหลือทำสเต็กหมดเลย
จัดไป
มาแล้วครับพี่น้องเตรียมของเรียบร้อยพี่น้องดูสเต็กควายโรงเรียนเนื้อเนื้อสีแบบ นี่ โอ้โหเนื้อแบบแน่นๆเนื้อสันนะครับ รับรองว่าให้ได้ชิมนะ แน่นเนื้อแน่นมากนะ สำหรับสายเนื้อครับกินแล้วรับรองว่านุ่มแบบละลายในปาก นี่ก็เป็นเนื้อสำหรับกระเพราเรา สดๆครับ ซอสกระเพราลุงเด่นปรุงเองเมื่อกี้นี่ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอากินกับสเต็กครับย่างก่อนสเต็ก แล้วพริก กระเทียมพริกสามชนิดเลยนะครับพี่น้องรับรองกะเพราลืม ตั้งชื่ออะไรดีเนาะกะเพราอะไรสักอย่างยังคิดไม่ออกแต่ว่าพริกดอย หอมเดี๋ยว เราจะตำพริกกระเทียมพอหยาบๆแล้วก็ข้าวสุกแล้วตัวเอง
โอ้อาลู
เอาลู สเต็กขึ้นได้เลยนะ
เอา
เอาสเต็กขึ้นสเต็กขึ้นได้ จะกินสเต็กก่อนหรือว่าจะกินอันนี้ก่อนดีวะ
เอาเอาอะไรก่อนก็ได้
เอาอันนี้ลงก่อน
สเต็กก่อนเนาะสนอ
เอออันนี้ลง ทึบหม้อสเต็กขึ้นเลย นี่ตัวหนาซึ่งสั่งมาใหม่ หนามากความหนานี่ เป็นสเต็กเหล็กของแท้พกมานี่ใช้งานครั้งที่สอง เดี๋ยวหาดูอาริกาโน่มันมีมาถุงไอ้ ผงหมักบาร์บีคิวพี่อยู่ในกล่องนะมีพริกไทยด้วยนี่ลองส่องดู
อ่าผมมีภาษาอีก
อืมส่องเอามา
อันนี้ของของมังบอยคิว
เบาๆ นะ เต็กเรา อันนี้ หอมใหญ่นี่ที่พี่ซื้อมาจากบ่อเต็น สดมากหัวใหญ่มากแบบ ถ้าไปกินบ้านพี่มันไม่ค่อยสวยอย่างเงี้ยอันนี้นะสวยเดี๋ยวกินกับบาร์บีคิวนะ บอกไว้เลย จะอร่อยมากนี่
ใหญ่เถอะเนาะ
แล้วถูก
สีนี่น้องบ่เคยเห็นเว้ย
ถูกด้วย เดี๋ยวนะ นี่ ใส่ไปแล้วนะ
อ่าติด
หอมหวาน ดู หวานมากเลย
อ้าว
หวานสุดๆแล้วตอนย่างอาจจะหอมสุดๆ อันนี้อร่อยกว่าเนื้ออีก
หมดเลยวะนี่
เหลือก็จะเสีย เดี๋ยวถ้าได้ย่างก่อนถ้าได้กินก่อน เราจะเราจะบอกว่าเออ
ส สเต็กมันมีน้ำอันนั้นบ่น้ำซอสป่ะ
ผมมีผงหมักบาร์บีคิว
โอเค
มาเอง นี่อ่ะสเต็กเรามา กล้องมาดู นี่ผงบาร์บีคิวเข้ามาดูใกล้ๆเลยนี่นะ
ลองซูมอ่ะ
อืมนี่ เกลือฮิมาลายัน ใส่ซอสพวกนี้เข้าไป เนื้อฝั่งนี้เขาโชว์นานไปหน่อย สีสันอาจจะไม่ถูกใจนี่ อย่างนี้ ขยำขยำหน่อย เกลือฮิมาลายัน พริกไทยดำ สายสเต็กสายเนื้อ อย่าเพิ่งไปไหน โอ้โห สเต็กควายครับพี่น้องน่ามาดู นี่ นี่ทำไมนี่ใส่บน สุดติงสุดติงน่ากินไหมล่ะ
สุดยอด
ใจเย็นๆ เก็บอันนี้ก่อนเดี๋ยวเจ้าของโรงแรมจะมาให้เอา ที่เหลือตำพริกกับกระเทียมโอ้โหหอมมากเลย อันนี้ย่างแล้วหอมยิ่งกว่าที่ไหนอีกนะโอเคเดี๋ยวผมตำพริกกับกระเทียมแป๊บนึง โอ้โหดูสเต็กเราครับพี่น้องสีสัน หอมนี่เด้อ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ย่างใช้ได้การเดินทางบาร์บีคิว นะ
น่าแซ่บคักบัดนี้ น้ำย่อยปกๆออกข้างได้บัดนี้ เอิกโอ้โห สีสุดยอดเลย ปึ๊กเฮ้ยเอ้ยเอ้ย
หวานมากนะตัวกินกับเนื้อเนี่ย หอมไหมนะกินกับเนื้อนะบอกไว้เลย สุดติ่งนี่บาร์บีคิวเราเล่นไฟไปเลยจัดๆเพราะกระทะหม้อเรานี่หนามาก เดี๋ยวกลับดูนะตัวนะ เอามีเดียมตัวเนาะ
ดูนี่ก็ได้
มีเดียมมีเดียมมีเดียม นี่ ข้างในยังฉ่ำครับพี่น้องใจเย็นๆ
อืม
เบากะเพราแล้ววะ จะเอากะเพราอยู่บ่ เออจะเอากะเพราอยู่บ่
เกิดอยู่ว่ากะเพรานี่
นี่พี่น้องดูเนื้อควาย หอมๆเวลากลับที่นะจุบ เออแล้วเนื้อสันครับเป็นวัวบ้านวัวแบบวัวของของประเทศลาวแท้ๆ รับรองอืมไอ้พวกนี้นะตัวเฮ้ยนุ่ม
อันนี้จะเหลือดิ
ไหม
พอดีดิ
มันเต็ม กระทะมันเต็ม มันจะกินเบิดเวลา เดี๋ยวก็สร้างทีหลังได้จะหอม แล้วก็ เนื้อก็พร้อมละเดี๋ยวรอกระทะสเต็กเราเดี๋ยวจะให้ตัวโยยอันนี้นี่เป็น พริกแกงพริกสามพริกครับพี่น้องพริกกะเหรี่ยงดอยพริกขี้หนูสวน พริก ประเทศลาวสามอันเนี้ยใส่พร้อมกัน เร่งไฟแรงๆเลยเดี๋ยวชิมแบบมีเดียมเด้อพี่ตัวเอ้ย
จัดไป
ดูครับพี่น้องดู เอาแล้วเด้อพี่น้อง พริกไทยจากประเทศไทย พริกไทยดำ ใส่บนไปนี้
บ่ใส่ผงนั่นเลยดิ
ใส่เลย
อันนี้
ใส่ไปแล้วดิ
อันนี้นี่
ใส่บักหลายแล้วอ่ะชิมแล้วตัวเอง
จัดการแล้ววะ
จัดการแล้วพี่น้องมีเดียมมีเดียมปิดตัวปิดแก๊สก่อน อันนี้คือมีเดียม เอาตัวยกไปเลย เอามือจับไปเลยพี่จับให้ไม่ไม่ร้อนขนาดนั้น
ยก หม้อเลยวะ โอ
เดี๋ย้วดูก่อนเดี๋ยวดู
สู้
โอ้โห
หอมเลยเว้ย บวงเมื่อกี้เด้
เอาบวงอยู่บ่ นี่อ่ะ
มือเลยวะ
เอาบวงก็ได้
นี่
พี่น้อง เพราะว่าว่าหั่นสเต็กนี่
เป็นลูกเต๋าเลยวะ
เออ มันไม่เหนียวเพราะมันเป็นเนื้อขุน
โอ้ยคักเว้ย
แล้วเราง้างดูง้างง้างดูง้างดู
เบิ่ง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 
อือหือพอดีอีกชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง
ได้อยู่สำนี้ได้อยู่วะ
อืม ง้างให้กล้องดูหน่อย
นี่
เออง้างง้างเออเอาอย่างเงี้ยคือมีเดียมไง
ข้างกลางนี่ต้องให้มันอันนั้นอีกนิดนึงบ่ พอดีป่ะ
เอางั้นจะกินสเต็กเหรอ
เรากินยังไงกินเป็นตอนเลยเรากินปาดใส่นี่
เออเออเออปัดก็ได้ อ่ะ ชิมดู
ธรรมดามันต้องมีอันนั้นเนาะ
อืม
มันต้องมีอันนั้นมีอย่างก็ซ่อม
น้ำองุ่นแดงน้ำองุ่นแดงตัวไปไหน
อ๋อ
ชิมดู
อือหือ โอ้โห
เหนียวปะ
บ่เหนียวเลย
หวานปะ
มันได้น้ำจิ้มออกมาเลย
อืม
อืม
น้ำลายไหลตามเลย
อืม
น้ำลายไหลตาม
โอ้ยครับ
สเต็กควายครัวลุงเด่นนะพี่น้อง ดูนี่เดี๋ยวชิมให้ดู กินแบบบ้านนอกนะ ไม่ไม่เอาน้ำจิ้มอะไรเดี๋ยวกินกับพริกขี้หนูสวนแล้วกัน
บอกพริกพริกอะไรวะพริกดองวะ
อืมพี่ต้องทานแซ่บเลย
เอาปะ
อืม พริกขี้หนูสวนสดไม่เข้าพริกดองเข้า
พริกใส่พริกดอง
อืม
บนข้างหน้าเนาะ
อืม ครับ
น้ำแดงน้ำแยะเลยไหม
อืม ไม่เรียกมัน อะไรเงี้ย
โอ้
อ่ะเดี๋ยวให้ชิมนี้ให้ชิมนี้ด้วยทีนี้
หืม
เนื้อพอตัวหยิบเอานี้อันหนึ่ง เอาเอานี้อันนี้สุกละ กลับไปอ่ะ หยิบไปวงหนึ่ง มันจะเป็นวงมันอย่างนี้เลยนี่แหละ
อ๋อ
อืม อืม
นี่นะ
ลองกินดู ลองกินบ้าง
อืมหวาน
อืม
หวานตัวตัวเลยมั้ยกินกับพี่พอดีเข้ากัน
อืม เป็นช่วงไหน พักบ่
อืม
นี่หวานคักป่ะหมกแล้ว
พักทุกคน
แซ่บเด้อ อืม สายเนื้อ สายเนื้อแบบบ้านทุ่งครับ นี่หวานช่วยๆ อืม กรอบหวาน
ครับ
อืม แซ่บไหล
อืม
อืม แลแล นี่ มีน้ำจิ้มแจ่วได้มีได้
เขาไปเอาพริกก่อนหรือเปล่า
พริกดองนะ
เอาพริกแป๊บหนึ่ง
พริกขี้หนูสวนดองนะ แมนแมนเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะผัดกระเพราละเนี่ยตัวแซ่บนะไม่น้องบอกแล้ว อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
เอาเลย
เอาเด้อพี่น้องสูตรเรานี่กินสเต็กกินกับพริกดองจากเมือง พงสาลีครับพี่น้องแล้วก็เนื้อผมวันนี้ กำลังแบบสวยมากฉ่ำสำหรับสายเนื้อครับกลิ่นสเต็กบาร์บีคิว
อืม
นะตัวย่อยอันนี้ ขอดูดูดูพริกเลย นี่พริกขี้หนูสวนจากพงสาลีบ้านแค่แค่เทมาอย่างนี้ก็คือกลิ่นแบบปรี๊ดมาก คักบอกินกับพริกดองมันจะมีน้ำปลาที่ติดกับพริกดองหน่อยๆหนึ่ง แซ่บหลาย จะได้กินผัดกะเพราไหมเนี่ยตัว
โอ้โห
เอาเถอะน้องปลาดูนี่นะ ปลาดูชิ้นนี้สิ แลไหม
ตอนที่สองเนาะ
ปะปะปะตรงนี้ปะตรงนี้เออเดี๋ยวถ้ามันไม่ถ้ามันแลจัดมากเราจะ เอาไปใส่ใหม่ โอ้พอดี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 
ได้บ่
โอ้ยพอดีพอดีใส่เนื้อพี่น้องพอดีพอดีนุ่มเนื้อสันครับ เนื้อควายด้วย
อ่ะ
แซ่บไล่ชิมเลยอันนี้กินกับพริกอันนี้ จุดเตาให้ใหม่อันนี้ได้ร้อนร้อนร้อน
อืม
แซ่บบอ จังไดกินกับพริกพงสาลีพี่น้องเอ้ย
อืม รู้กัดตอคุณดังเลยไหม
แหมตัวกินน้ำลายไหลไป กินกับพริกมาจากพงสาลีอ่ะเดี๋ยวเราจะทำ กะเพราแล้วครับข้าวสุกแล้วกินข้าวแล้ว อือหือ อือ พริกเผ็ดมาก และพริกขี้หนูของแท้
กัดตอบขึ้นดังแล้วเนาะ
อืม อืมแซ่บแซ่บ
มันสุกและก้านี่
รู้แล้วรู้แล้ว หวานช่วยๆ นี่
สุดยอดสุดจัด
กระเพราไม่ได้ใส่น้ำเลยนี่น้ำออกมาจากเนื้อออกมาจาก ออกมาจากเนื้อควายเลย นี่พี่น้อง หอมกลิ่นพริกไทยดำครับกระเพราแบบเน้นๆไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแค่นี้แหละกินกินข้าวเลย แซ่บกินละจบ กินข้าวก่อน อ่ะพี่น้องมาเด้อกินข้าวกินข้าว ตัวเยอะมาดูกะเพราเราหน่อยขอขอซุ่มๆเลยนะ กะเพราควายเสิร์ฟพร้อมกับพริกสดเลย น้ำแบบฉ่ำๆจานนี้น่าจะหนึ่งร้อยบาท นี่ กระเพราเนื้อกระเพราไก่ เอาอะไรได้ทุกอย่าง ตบท้ายด้วยกระเพราสด ว้าวเจ้า
สุดยอดแล้ววันนี้
นี่สุดจริงแล้ว
โรงเรียนจมอยากกินกะเพราอยากกินกะเพราอยู่
ถามกินกะเพรามาสี่วันแล้วเนี่ย เดี๋ยวชิมคนละคำเราจะ ไปพักผ่อนกันวันนี้เราจะกินข้าวเน้นกินข้าวอย่างเดียวพี่น้องเพราะว่า มีสเต็กมีข้าวไข่เจียวคงไม่เอาละตัวบอกไม่เอาละเพราะอิ่มสเต็กแล้วแล้วก็
เอาละ
เอ่อ เดี๋ยวผมขอชิมให้ดูพี่น้องนะ นี่นะ กะเพราลุงเด่นเด้อ ราดบนข้าวสวยฮ้อนๆ กินกับสเต็ก นี่ ในความที่เราอยากกินอาหารไทยอ่า อาหารไทยอยากกินแบบ มาสี่วันแล้ว อยากกินกะเพราอ่ะ นั่งกับตัวเองเมื่อกี้บอกตัวเองไม่มีกะเพราไหมแถวเนี้ย ยิ่งไปเมืองเมืองใหม่เนาะมีแต่เฝอ พี่น้อง
อืม
มาแล้วครับพี่น้องวันนี้ลุงเด่นจะทำเมนูผัดกระเพราเนื้อแบบโจ๊ะๆครับพี่น้องนี่ผัดกระเพราลืมผัวลืมเมียไปเลยครับพี่น้องนี่
ดูขึ้นสวน ว้าว ความฝันเลย มีแห้งแล้วบอกว่านี่
ผัด
มีแห้งละ
มีแห้งมีแห้งพริกกับกระเทียมให้หอมๆนะครับเนี่ยแห้งๆนะพี่น้องแล้วก็ใส่เนื้อสันวัวลงไปครับพี่น้อง
ตัวชิมแซ่บๆเลย
ตามด้วยซอสที่เราปรุงเองนะครับใส่เข้าไปเลยพริกไทย
เอาละบอก
เธอเอาเลยเอาเลย
เยอะๆครับผัดเข้าไปไม่ต้องเติมน้ำนะครับเดี๋ยวน้ำออกมาจากเนื้อเองผงนัวนิดหน่อย
ซีมเด้อ กะเพราฝีมือลุงเด่นกินครั้งแรกครั้งนี้
นะครับจุ๊บๆเดี๋ยวเจอกระเพรานี่ครับตัวนี้จะสุด
เดี๋ยวเธอกินแต่แนวเป็นลาบเป็นก้อย
อืม
ยอดหอมเลยพี่น้องเดี๋ยวมากินข้าวกับลุงเด่นนะครับพี่น้องแซ่บ
อันนี้กินสุกเลย
บุซุกคนไหนละมื้อนี้ก็ได้
หลาย
อืม สุกล่ำบดีเด้ พอนุ่มๆจะได้ไม่เหนียว
อ่าหอม
ใส่พริกพริกสามอย่างนี่พริกสามอย่างนี่บอกเลยมันเข้ากันดีมากเลยว่ะ
อืม โอ้ย
ไม่ต้องเอาพริกน้ำปลาแล้วแซ่บแล้ว
ไปเขาเปิดห้างไป ผมส่วนกันอยู่เราไป
ห้ามลาบบ่
ห้างกะเพรา
อืมเป็นยังไงตัว คักบ่
คักเลย โอ้ย
เอากะเพราเอากะเพราใส่อีก เอากะเพราใส่อีก
ตอนนี้มาลองกินเนี่ยฮะ
เอากะเพราใส่เยอะๆอืมเจอกะเพราเผ็ดๆเออเนี่ย
งั้นบอก
กินกินแต่สิ้นมันก็แบบแซ่บได้มันต้องมีกะเพรา อืม แซ่บสเต็กเราก็ยังแบบฉ่ำๆนะพี่น้องอันนี้เราจะกินข้าวกัน เดี๋ยวเราจะเก็บข้าวเก็บของเคลียร์พื้นที่ให้เขาแล้วเราก็จะไปพักผ่อนกันละพรุ่งนี้เรามีทริปการเดินทางอีกครับ
ตอนเต็มๆมื้อนี้
อืม ครับก็
คนเบิ่งคืออยากกินน้ำอยู่
อืมมาดูพี่น้องดู ดูเนื้อผม ดูเนื้อสเต็กลุงเด่น อืม ไปละไม่ตั้งกล้องกินนะครับคลิปคลิปนี้ยาวพี่น้อง ก็เดี๋ยวมีโอกาสทำให้ เอฟ ซี ได้ชิมครับใครเจอโรงเรียนก็ให้โรงเรียนผัดกระเพราให้กินได้นะวันนี้เรามีโชคที่เราเจอพริกสามอย่างครับ พริกขี้หนูสวน พริกแห้งมาจากบนดอยแล้วก็มีพริกพริกประเทศลาวอันนี้หอมไปคนละแบบครับเขาท่าดีแซ่บดีแท้ แซ่บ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 เลยครับเนื้อแล้วก็วันนี้เราได้เนื้อสันนอก เนื้อควายครับผัดกระเพราควายสันนอกโอ้โห ผมขอตามด้วย กระเพราสดไปเลย นี่พี่น้องปิดคลิปกับการชิมครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าคลิปนี้โรงเรียนกับตัวย่อย ขอตัวไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์ให้ตัวย่อยด้วยเนอะพี่น้องใครเข้าไปดูก็เข้าไปดู กิจกรรมบางอย่างของเรา ก็เดินทางด้วยกันลองติดตามด้วยนะครับไปแล้วพี่น้องสำหรับ อี พี นี้กระเพราฮ้อนๆอืม กามลั่นเลยอืมครับ ไปละไปเจอสบายดี
สุดยอด
สบายดี
สบายดี
สบายดี ครับพี่น้อง